วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์ จัดทำโดย 1. นางสาวราญญาวิวัฒน์วงศ์ ม.5/1 เลขที่ 19 2. นางสาวสุชัญญาแสงสำริด ม.5/1 เลขที่ 31 3. นางสาวกัญญารัตน์ปานพุ่ม ม.5/1 เลขที่ 27 4. นายสนธิม่วงมั่น ม.5/1 เลขที่ 13 5. นายฮานาฟีมะลา ม.5/1 เลขที่ 6 6. นายรัชชานนท์ลามอ ม.5/1 เลขที่ 17 ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์ หรืออารยธรรมอียิปต์โบราณ ก่อกำเนิดบริเวณดินแดนสองฝั่งแม่น้ำไนล์ ตั้งแต่ปากแม่น้ำไนล์จนไปถึงตอนเหนือของประเทศซูดานในปัจจุบัน ทิศเหนือติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและคาบสมุทรไซนาย ทิศตะวันตกติดกับทะเลทรายลิเบียและทะเลทรายซาฮารา ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดกับทะเลทรายนูเบียและทะเลแดง จากสภาพภูมิอากาศดังกล่าวจะเห็นว่าบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์เปรียบเหมือนโอเอซิสท่ามกลางทะเลทราย จึงเป็นปราการธรรมชาติป้องกันการรุกรานจากภายนอกได้
สภาพภูมิประเทศของลุ่มแม่น้ำไนล์ก่อนที่จะเป็นรวมเป็นปึกแผ่น ได้แบ่งออกเป็นบริเวณลุ่มน้ำออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่เป็นบริเวณอียิปต์ล่าง อยู่บริเวณที่ราบลุ่มปากแม่น้ำไนล์ ซึ่งเป็นบริเวณแม่น้ำไนล์แยกเป็นแม่น้ำสาขามีลักษณะเป็นรูปพัด แล้วไหลลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ชาวกรีกโบราณเรียกบริเวณนี้ เดลตา และบริเวณอียิปต์บน ได้แก่บริเวณที่มีน้ำไนล์ไหลผ่านหุบเขาเป็นที่ราบแคบๆ ขนานด้วยหน้าผาที่ราบกว้างใหญ่ถัดจากหน้าผาคือทะเลทรายต่อมา เมเนส ประมุขแห่งอียิปต์ล่างจึงได้รวมดินแดนทั้งสองเข้าด้วยกัน
ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมลุ่มน้ำไนล์ 1. ทรัพยากรธรรมชาติ แม้อียิปต์จะแห้งแล้ง แต่สองฝั่งแม่น้ำไนล์ก็ประกอบด้วยหินแกรนิตและหินทราย ซึ่งใช้ก่อสร้างและพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองด้านสถาปัตยกรรม วัสดุเหล่านี้มีความแข็งแรงคงทนแข็งแรงและช่วยรักษามรดกทางอารยธรรมของอียิปต์ให้ปรากฏแก่ชาวโลกมาจนกระทั่งปัจจุบัน 2. ระบบการปกครอง ชาวอียิปต์ยอมรับอำนาจและเคารพนับถือกษัตริย์ฟาโรห์ดุจเทพเจ้าองค์หนึ่ง จึงมีอำนาจในการปกครองและบริหารอย่างเต็มที่ทั้งด้านการเมืองและศาสนาโดยมีขุนนางเป็นผู้ช่วยในการปกครอง และพระเป็นผู้ช่วยด้านศาสนา ซึ่งการที่ฟาโรห์มีอำนาจเด็ดขาดทำให้อียิปต์สามารถพัฒนาอารยธรรมของตนได้อย่างเต็มที่ 3. ภูมิปัญญาของชาวอียิปต์ ชาวอียิปต์สามารถคิดค้นเทคโนโลยีและวิทยาการแห่งความเจริญด้านต่างๆ เพื่อตอบสนองการดำเนินชีวิต ความเชื่อทางศาสนาและการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อียิปต์ เช่น ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เรขาคณิต และฟิสิกส์ ได้ส่งเสริมความเจริญในด้านการก่อสร้างและสถาปัตยกรรม เป็นต้น
สมัยอาณาจักรอียิปต์แบ่งออกเป็นสี่สมัยด้วยกัน 1. สมัยอาณาจักรเก่า มีความเจริญในช่วงประมาณปี 2700 ถึงปี 2200 ก่อนคริสตศักราช เป็นสมัยที่อียิปต์มีความเจริญก้าวหน้าในด้านวิทยาศาสตร์และศิลปกรรม มีการก่อสร้างพีระมิด ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของอารยธรรมอียิปต์ 2. สมัยอาณาจักรกลาง ฟาโรห์มีอำนาจปกครองอยู่ในช่วงราวปี 2050 ถึงปี 1652 ก่อนคริสตศักราช ในสมัยนี้อียิปต์มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านทางวิทยาการและภูมิปัญญามาก โดยเฉพาะด้านการชลประทาน จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของอียิปต์อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายสมัยเกิดความวุ่นวายภายในประเทศ จนต่างชาติเข้ามารุกรานและปกครองอียิปต์ 3. สมัยอาณาจักรใหม่ ชาวอียิปต์สามารถขับไล่ชาวต่างชาติและกลับมาปกครองในดินแดนของตนอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณปี 1657 ถึงปี 1085 ก่อนคริสตศักราช สมัยนี้ฟาโรห์มีอำนาจเด็ดขาดในการปกครองและขยายอาณาเขตเหนือดินแดนใกล้เคียงจนเป็นจักรวรรดิ 4. สมัยเสื่อมอำนาจ จักรวรรดิอียิปต์เริ่มเสื่อมอำนาจตั้งแต่ประมาณปี 1100 ก่อนคริสตศักราช ในสมัยนี้ชาวต่างชาติ เช่น พวกอัสซีเรียนและพวกเปอร์เซียจากเอเชีย รวมทั้งชนชาติในแอฟริกาได้เข้ามายึดครองจนกระทั่งเสื่อมสลายในที่สุด
การเมืองการปกครอง กษัตริย์หรือฟาโรห์มีอำนาจสูงสุด โดยมีผู้ช่วยในการปกครองคือขุนนาง หัวหน้าขุนนางเรียกว่าวิเซีย และมีหน่วยงานย่อยๆในการบริหารประเทศ แต่ละเมืองแต่ละหมู่บ้านมีผู้ปกครองระดับต่างๆ ดูแลเป็นระดับขั้น แต่ละชุมชนถูกเกณฑ์แรงงานมาทำงานให้แก่ทางการ ซึ่งส่วนใหญ่คือการสร้างพีระมิด แต่ละอาณาจักรมีอำนาจปกครองเหนือมณฑลต่างๆ หรือเรียกว่า โมเมส ซึ่งแต่ละโมเมสมีลักษณะแตกต่างกัน สมัยอาณาจักรกลาง ฟาโรห์เปลี่ยนภาพลักษณ์จากผู้ปกครองที่อยู่ห่างไกลประชาชนมาเป็นผู้ปกครองประชาชน ลดการสร้างพีระมิด แต่ละประชาชนนั้นต้องตอบแทนด้วยการทำงานสาธารณะต่างๆ เช่น การระบายน้ำในบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพื่อช่วยการเกษตร สมัยอาณาจักรใหม่ฟาโรห์เอเมนโฮเตปที่ 4 ทรงเปลี่ยนแปลงความเชื่อในการนับถือเทพเจ้าหลายองค์มาเป็นการนับถือเทพเจ้าองค์เดียวก็คือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่บ้านขุนนางต่างๆ และประชาชน รัชกาลนี้ จึงตกต่ำแต่เมื่อฟาโรห์ตูตันคาเมนขึ้นครองราชย์จึงเปลี่ยนกลับไปเป็นนับถือเทพเจ้าหลายองค์เช่นเดิม ตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ก่อนคริสตศักราชอียิปต์สูญเสียความเข้มแข็งและเผ่าพันธุ์ต่างๆ สลับกับมีอำนาจปกครองอียิปต์เช่น อัสซีเรีย ลิเบีย และเปอร์เซีย สุดท้ายอียิปต์กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมัน เศรษฐกิจอาชีพหลักของชาวอียิปต์คือเกษตร เพราะว่าดินอุดมสมบูรณ์ทำให้ผลิตอาหารเกินความต้องการ การผลิต ทางการเกษตรที่เป็นหลักของชาวอียิปต์คือข้าวสาลีบาเล่ข้าวฟ่างถั่วฝักยาวถั่วผักผลไม้ และต่อมาชีวิตที่มั่งคั่งและฟุ่มเฟือยของบางคนนำไปสู่การพัฒนางานหัตถกรรมและอุตสาหกรรม บางส่วนทอผ้า บางส่วนผลิตเครื่องตกแต่ง หม้อ ลินิน และอัญมณี เหล็ก และทองแดง มีการถลุงนำมาใช้ในการทำเครื่องมือแก้ว และเครื่องมือปั้นดินเผา มีการผลิตทั้งแบบเรียบและวาดทั้งยังมีวิศวกร จิตรกร และประติมากร และสถาปนิกอีกด้วย
ด้านสังคม ชาวอียิปต์นับถือเทพเจ้าหลายองค์ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจธรรมชาติ โดยเทพเจ้าที่ได้รับการ เคารพสูงสุดคือ เร หรือ รา เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ และเป็นหัวหน้าแห่งเทพเจ้าทั้งปวง ซึ่งปรากฏในหลายชื่อและหลายรูปลักษณ์ เช่น ผู้มีร่างกายเป็นมนุษย์ มีหัวเป็นเหยี่ยว และในรูปของมนุษย์คือฟาโรห์ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุตรของเร และมีเทพเจ้าสำคัญองค์อื่นๆอีก เช่น เทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์ หรือโอซิริส และยังเป็นผู้พิทักษ์ดวงวิญญาณหลังความตาย เทพเจ้าแห่งพื้นดินหรือ ไอซิส เป็นผู้สร้างและชุบชีวิตคนตายเป็นต้น การยกย่องกษัตริย์ให้เทียบเท่าเทพเจ้า ทำให้สถาบันกษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์ ประดุจเป็นเทพเจ้า ความเชื่อนี้มีผลต่อการสร้างอารยธรรมดังเช่น การสร้างพีระมิด
ด้านศิลปวิทยาการ ด้านดาราศาสตร์ ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เกิดจากการสังเกตปรากฏการณ์จากการเกิดน้ำท่วมของแม่น้ำไนล์ ซึ่งได้นำความรู้นี้มาคำนวณเป็นแบบสุริยคติ ปฏิทินแบบสุริยคติแบ่งออกเป็น 365 วันใน 1 ปี ซึ่งมี 12 เดือน และใน 1 ปียังแบ่งออกเป็น 3 ฤดูกาลที่กำหนดตามวิถีการประกอบอาชีพหรือฤดูน้ำท่วม ฤดูไถหว่าน และฤดูเก็บเกี่ยว ด้านคณิตศาสตร์ ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์และเรขาคณิตที่อียิปต์ให้แก่ชาวโลก เช่น การบวก การลบ และการหาร และการคำนวณพื้นที่วงกลม และสี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ความรู้ดังกล่าวเป็นฐานของวิชาฟิสิกส์ที่ใช้คำนวณในการก่อสร้างพีระมิด วิหาร และเสาหินขนาดใหญ่ ด้านการแพทย์ ชาวอียิปต์โบราณมีความรู้ทางการแพทย์สาขาทันตกรรม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา เช่น กระเพาะอาหารและศัลยกรรม ซึ่งมีหลักฐานการบันทึกและต่อมาถูกนำไปใช้แพร่หลายในทวีปยุโรป ตลอดจนวิธีเสริมความงามต่างๆ ด้านสถาปัตยกรรม เอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมของอียิปต์คือ พีระมิดที่เป็นจุดศพของฟาโรห์ ซึ่งสร้างขึ้นด้วยจุดประสงค์ทางศาสนา และอำนาจของการปกครอง นอกจากพีระมิดแล้ว ยังมีการสร้างวิหารเป็นจำนวนมาก เพื่อบูชาเทพเจ้าในแต่ละองค์ และเป็นสุสานของกษัตริย์ เช่น วิหารแห่งเมืองคาร์นัก เป็นต้น ด้านประติมากรรม ชาวอียิปต์สร้างประติมากรรมไว้จำนวนมาก ทั้งที่เป็นรูปปั้นและภาพสลักที่ปรากฏในพีระมิดและวิหาร ภาพสลักส่วนใหญ่จะประดับอยู่ในพีระมิดและวิหาร ในพีระมิดมักพบรูปปั้นของฟาโรห์และพระมเหสี รวมทั้งเรื่องราววิถีชีวิตของอียิปต์ ส่วนภายในวิหารมักจะเป็นรูปปั้นลักษณะของเทพและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ด้านจิตรกรรม ผลงานด้านจิตรกรรมมีเป็นจำนวนมาก มักพบในพีระมิดและสุสานต่างๆ ภาพวาดของชาวอียิปต์ส่วนใหญ่มีสีสันสดใส มีทั้งภาพสัญลักษณ์ของเทพที่ชาวอียิปต์นับถือ พระราชกรณียกิจของฟาโรห์และสมาชิกในราชวงศ์ ภาพบุคคลทั่วไป และภาพที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวอียิปต์
ภาษาและวรรณกรรม ชาวอียิปต์ได้พัฒนาการเขียนที่เรียกว่า ฮีโรกลิฟิก เป็นภาษากรีกมีความหมายว่าการจารึกศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นด้วยการเขียนอักษรภาพแสดงลักษณะแสดงสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วค่อยพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบพยัญชนะในระยะแรก ชาวอียิปต์จารึกเรื่องราวด้วยการแกะสลักอักษรไว้ตามกำแพงและผนังของสิ่งก่อสร้าง เช่น วิหารและพีระมิด ต่อมาจึงค้นพบวิธีการทำกระดาษจากต้นปาปิรุ ทำให้มีการบันทึกแพร่หลายมามากขึ้น